สวัสดีค่ะทุกคน ป้า Myra ค่ะ Myra ชีวิตในอเมริกา วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในรถอีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ป้า Myra กับลุงจอนกำลังจะเดินทางไปที่แทมป้าค่ะ ไปที่ South Eastern Asian Food เพื่อไปซื้อแผ่นห่อ crab rangoon เอามาไว้ที่ร้านอาหาร เพราะว่าแผ่นห่อนี้หมดแล้วนะคะ ที่เราต้องเดินทางไปซื้อไกล เพราะว่าที่นี่ไม่มีขายอะค่ะแต่ว่าเวลาไปทีเราก็ซื้อมาเยอะๆนะคะ ให้ใช้ได้เป็น 6 เดือนหรือเป็น 1 ปีเลยทีเดียวค่ะ ขณะที่เดินทางไปขณะที่นั่งรถนะคะเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา เราก็มาเม้าท์มอยกันนะคะ ถึงเรื่อง First impression ก่อนอื่นเรามารู้จักกับคำว่า First impression กันก่อนนะคะ First impression ก็คือความประทับใจเมื่อแรกเจอนะคะ เคยมีบ้างไหมคะ ที่เราพบใครครั้งแรก แล้วเราเกิดความประทับใจในตัวผู้นั้นนี่แหละ ที่เขาเรียกว่า first impression นะคะ ป้า Myra เอาเรื่องนี้มาพูดเพราะอะไร อันนี้ป้า Myra จะแชร์จากประสบการณ์ของป้า Myra เองนะคะ ในการที่เจอกับสามีครั้งแรก เป็นช่วงเดือนธันวาคม ช่วงนั้นน่ะที่ร้านอาหารของญาติเนี่ยเขาจัดงานปีใหม่ แล้วก็ลุงจรก็ไปร่วมงานกับเขาด้วยนะคะ เสร็จแล้วญาติก็แนะนำให้รู้จักกัน โดยทักทายกันโดยวิดีโอคอลนะคะทางญาติวิดีโอคอลหาป้า Myra ให้พูดคุยทักทายกับเขา ตอนนั้นทุกคนรู้ไหมป้า Myra เพิ่งตื่น เสร็จแล้วสภาพของคนตื่นนอนอ่ะ ผมกระเซาะกระเซิง และอยู่ในชุดนอนอ่ะนะคะแรกป้า Myra ไม่เปิดหน้ากล้องหรอกแต่ญาติเขาบอกว่าให้เปิดหน้ากล้อง จะได้ทักทายพูดคุยกัน ทีนี้นึกถึงสภาพว่าเราหน้าสดๆน่ะ มันจะไป first impression ได้ยังไงถูกไหมคะ <laughs> แล้วก็หลังจากที่ทักทายถูกแนะนำให้รู้จักกันแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็มีการติดต่อกันทาง Gmail ตอนนั้นไม่ได้ใช้ไลน์คุยกัน คือใช้ Gmail คุยกันนะคะ ทุกครั้งที่เขาเขียน Gmail ถึงเราเนี่ย เขาจะใช้คำว่า sincerely yours <laughs> แปลว่าอะไรทุกคน <laughs> นะคะ ตอนนี้ลุงจรจอดรถที่ rest area เพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเมาส์กันต่อนะคะ ป้า Myra ก็เลยมาคิดว่า เขาอาจจะไม่ประทับใจเราเมื่อแรกเจอก็ได้นะคะ เขาถึงไม่มีทีท่าว่าจะสนใจเรานะ อีกอย่างเราก็มีอายุแล้วนะคะ <laughs> ถ้าเรารู้ว่าญาติจะโทรมาแนะนำให้รู้จักกันตอนนั้น เราก็จะมีการเตรียมพร้อมหน้าตาผมเครื่องแต่งกายให้ดูดี ใช่ไหมคะทุกคน <laughs> นี่แหละที่ป้า Myra บอกว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญความประทับใจเมื่อแรกพบ เราจะมาพูดเรื่องนี้กันนะคะ First impression เป็นการสร้างแต้มต่อสำหรับคนที่เพิ่งรู้จักกันครั้งแรกค่ะ เพราะฉะนั้น เราจะสร้างความประทับใจเมื่อแรกพบยังไง เรามาฟังกันค่ะ ทุกคน อันดับแรกนะคะ การแต่งตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่ง การแต่งตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งค่ะ ผู้หญิงเรา ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งใช่ไหมคะ ทีนี้การแต่งตัว ไม่ใช่ว่า ซื้อเสื้อผ้าราคาแพงๆ แต่งกายหรูหรา คือเป็นการแต่งตัวดี เปล่าค่ะ คือการแต่งตัวดีก็คือการที่เราแต่งตัวให้เหมาะกับ รูปร่างของเรา แล้วก็กาลเทศะ แล้วก็ให้เหมาะสมกับวัยของเรา นะคะ ข้อที่2ก็คือ การยิ้ม ยิ้มสยาม ต่างชาติชอบเมืองไทย เพราะว่าเขาถือว่าเป็นสยามเมืองยิ้มนะคะ Land of Smile เพราะฉะนั้นยิ้มของเรานี่แหละค่ะ ที่จะเป็นสิ่งดึงดูดใจให้เขามีความ พึงพอใจแล้วก็ประทับใจในตัวเรา เพราะฉะนั้นยิ้มไว้เถอะค่ะ ยิ้มด้วยความจริงใจ นะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งทำให้เขาเกิดความประทับใจในตัวเราได้นะคะ อันดับที่3ก็คือการทักทายด้วยความสดใสร่าเริงทุกคนนะคะ จะชอบผู้หญิงที่สดใสร่าเริง น่ารัก แล้วก็เป็นกันเอง เพราะฉะนั้นเราทำตัวให้เป็นธรรมชาตินะคะ อย่าไปฝืนตัวเอง อย่าไปเก๊กท่า อย่าไปวางมาดเกินไป นะคะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหครั้งแรกที่ นัดเจอเราต้องวางมาดไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะดูถูกว่าเป็นผู้หญิงไทยเนี่ยให้ท่าผู้ชายไม่ใช่อย่างนั้นนะเราทำตัวให้ธรรมชาติ ให้ดูน่ารักสดใส นะคะเขาก็จะชอบแล้วก็ประทับใจในตัวเรานะคะ ข้อที่4ก็คือการไหว้ ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ไม่ว่าเขาจะอายุมากอายุน้อยหรืออายุเท่าไหร่เราไหว้ไป เขาจะรู้สึกเอ็นดูเราที่เห็นเราไหว้นะคะ ข้อต่อไปก็คือ ทัศนคติที่ดี ทัศนคติที่ดีคือการที่ เราคิดบวก มองคนในแง่ดี มองโลกสวยงามนะคะ อย่าไปพูด อย่าไปแสดงความคิดเห็นอะไรที่มันเป็นแง่ลบ นะคะ หรือการแสดงทัศนคติที่ไม่ดีต่อสิ่งต่างๆ ต่อสิ่งแวดล้อม หรือต่อสังคมหรืออะไรก็ตามนะคะ เพราะนั้นเราพยายามมองโลกในแง่ดีนะ เขาก็จะมองว่าเราเป็นคนจิตใจดี อันดับสุดท้ายก็คือภาษากายนะคะ ภาษากายก็คืออากัปกิริยาต่างๆของเราที่เราแสดงออกไปค่ะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นการเดิน การยืน การนั่ง การกิน การหัวเราะ การ พูดจาอะไรต่างๆนะคะ สิ่งต่างๆที่เราแสดงออกไป เราพยายาม ให้พอดี ให้ดูดี ให้งามนะคะ อย่าให้มัน โอเวอร์มากเกินไปนะคะ เกินธรรมชาติ แล้วเราจะเป็นคนที่น่ารักในสายตาของเขาค่ะ ทุกคน ตอนนี้ลุงจอนก็รับของที่ร้านเรียบร้อยแล้วเราจะไปหาอะไรทานกันค่ะ ไปหาข้าวเที่ยงทานกันค่ะ เดี๋ยวเราไปทานด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ถึงร้าน Juicy Seafood and Bar แล้วนะคะ เราจะมาทานข้าวเที่ยงกันที่นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปทานด้วยกันนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ